สบายดีพี่น้อง มากินยำสลัดนำแม่หมอนเด้อ มาทุกผู้ทุกคนเด้อ อันนี้ก็ข้าวสังขยา ขนมสังขยาเด้อ นี่แม่หมอนซื้อมา มากินนำแม่หมอนเด้อ เดี๋ยวจะไขให้เบิ่ง อันละ 20 บาทพี่น้อง
แนวประจักษ์อยู่ใจ
นี่ นี่เด้ นี่เด้ ข้าวสังขยานี่ อันละ 20 บาท 60 บาทซื้อ
แต่แซ่บ
สองอันนี่ นี่ นี่ กินนำแม่หมอนเด้อ แม่หมอนซื้อสามห่อ มา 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 สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ยามแลงพี่น้องจ้า
มากินนั่นยำสลัดนำแม่หมอนเด้อ กับข้าวสังขยาแม่หมอนเด้อ แม่หมอนซื้อข้าวสังขยา
แต่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
มา มา มา
มาเด้อ มาเด้อ เบิดสุขุสุคนเด้อ
ซีทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศมาเด้อ
ยำสลัด เจ้าเก่าเจ้าเดิม อาหารโปรดพี่น้อง กินผัก
มาเด้อ มีวิตามิน เพื่อนๆ ทางเมืองนอก เพื่อนๆ ทางเมืองไทยมาเด้อเฮ้ย มากินนำกันเด้อ เล็ก ซาลี่ แม็กกี้ มากินนำเอื้อยเด้อ กินอันนี้ก่อน มีข้าวสังขยา
กินอาหารเบาพี่น้องเอ้ย เป็นจะข้าวไรอ้วนออก อ้วนออกแล้ว
มีแต่แนวอ้วนบ่ได้อันนี้ก็ได้
มากิน
เด้อ ซ้อนเป้า มากินนำกันเด้อ โน้ต มา มา ลูกหลานทางเมืองนอก หลานทางเมืองไทย แซ่บแซ่บ ข้าวสังขยานี่ แซ่บเลย ยำสลัดก็แซ่บ กินอาหารว่าง ฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ย ฝนเซาตกแต่ก็ฮ้อนฮ้อน
รู้สึกตกแล้วเนาะ แมลงเนาะ ยังแจ้งอยู่
เปื้อนเปื้อนตลาดเลย
ฝนตกแบบนี้น่ะ
กบก็หลาย กบเขียดเหลืองหลายหลาย
ว่ะ
หักแพงนะ
จักโตค่ะ
กบโลหนึ่ง 60
ตัวเดียวค่ะ
โลหนึ่ง 60 พัน กบ มันจะเขียดห้องยาวยาวตลาดนะ นักอะไรจะจังเขียด แซ่บนะ
ใส่ใบเตย
แม่ยังซื้อแล้ว เสียไปบอกเสียเอาข้าวผัดข้าวหยังไป ยายกินในโบสถ์หั่นเอง แล้วนั่งขายยามมื้อแลง
หูชื่อ
แล้วขายข้าวผัด ขายข้าวต้มผัด ขายหมี่ ขายตลาดแลง ขายยามตลาดแลง
พากันนอนเนาะ นอน
กินอิ่มเนาะ ท้องอีเล่
ฝนตกแมงวันก็หลายพี่น้องเอ้ย
ยำหมากม่วง เนี่ยยำหมากม่วง หมากม่วงสุก
เว้ย ไอ้น้องบ่เลยปะ เอาของน้องไปดู ร่น หัวแบกกับแบกที่กินมันหลายโพด มันอิ่ม นอนนา นอนนาแหละ
ปากคือ อยากเฮ็ดเวียกรู้จักหมด เป็นหมด ดุก็ดุ
คือบ่เอากับสติกเนาะ
<laughs> นะ
เนาะแม่ คือบ่ดุเนาะ หนุ่มก็ได้เรื่องไว้เหรอ
เอากับนางติ่ง เขาก็บ่มักเลย ใครก็จะได้ดีกว่าหั่นนะวะ
แต่เรามักซื้อเลขแม่เอ้ย เงินนำบริวัตินำหยังซื้อเลข เงินหามีให้เจ๊ซื้อแต่เลขคนนั้น โอ้ย
เพิ่นผู้นี้ก็อยากได้แบบคนมีการศึกษา แล้วเป็นหนังสือได้เฒ่านี่ ปากกึกแล้วเป็นหนังสือได้ บ่เรียนเก่งได้
มา
ทำอ่านหนังสือเป็น เขียนหนังสือเป็นไง แต่ถ้าจริงเจ้าแล้วพอบ่ได้เป็นหยังได้น่ะ
เออ เออ เออ
ดุอยู่ แต่บ่เป็นหนังสือ เว้าเขา เว้าเอาหน่อยหนึ่ง
มันแคบ
เอ้ย ถูกไป
กะขี้ผมบ่มักบ่เนี่ย
แซ่บเด้อแบบ
แกกินกว่า แซ่บคือหยังอ่ะ อ๋อ
หยาดขึ้นมันจึงแซ่บ มาจากแกะ หยาดกิน อืม
มันอยากบ่วงตักหยัดเลย
อืมเอาบ่วงลูก
<laughs> อันนี้เลย
ไปเรื่อยลูกไปเรื่อย อืม
เป็นจานตักกิน ยังเหลือถุงเดียวขายดีดี
อืม ไอ้กับพากันมากินเจบ่เนาะอืม มันอากาศร้อน
เขาบ่อยากกินข้าวเนาะเขาก็อยากกินแต่แบบนี้แหละ
อืม มันเขาก็กินเนื้อย่าง
กินผักนะ
อืม
แซ่บๆพี่น้องยำสลัด เด้อมากินน้ำแม่หมอนเด้อ
หยัง
หืม
แสดงว่ามากเลยเนาะก่อนมึงหายหมดเลย
อืม
เขาสังขยา
แซ่บเด้เหรอ
กินไปแน่นมันก็บ่ทันง่ามมือว่าหมดอ่ะ
ประมาณ3คำก็เบิด
ไม่ได้กินข้าวแรกแรงค่ะก็แบบนี้ค่ะ นอนเลยแรกแบบนี้ค่ะ
นอนดีแล้ว <laughs> เออ
อืมอิ่มแล้วแบบนี้
มันจะนอนกลับไปเลยนอนเลย
โอ้ข่อยหาก็เห็นเสี่ยวก็ย้อมผมสีแดงเนาะอันนี้ <laughs> เออนั่นนี่ ย้อมผมสีแดง
นี่
อืม
นกอันนอนนี่นี่ปะ
หืมแหงอยู่นั่นแหละแม่
นอนหอพระผู้มันบ่จัก
ที่มันก็เอาสินค้า
เต็มอยู่
เฮ็ดเรือนมัน
นกหยิบ
นอนผู้ใครบ่
มันกุตู มันคิดลายแล้วว่ามันอยู่แน่อะนะ
อยู่ในนกเอี้ยงฮะมันอยู่กลุ่มอยู่ จะมันไปอยู่วัดเลยนี่ฮะนกเอี้ยงฮะ แล้วก็อยู่โนนกอไผ่เนี่ย
ง่ายคุณบ่เดิน
อืม
ผมมาดัง
แล้วแช่คุณล่ะเริ่มง่วงพอ
ตรงนี้พัดมีแต่ต้นไม้ แต่เก่าข้างนอกห้องเชี่ยว
กินอีกเลยแม่เคียง เขาสังขยา
ๆมันหวานโพด แต่ว่าก็แซ่บได้ <laughs> หวานคอ
หวานมันมันแซ่บ หวานมันเราเห็ดแซ่บหอม เพิ่นแป้งบ่เพิ่นเฮ็ดเลี้ยงกบบ่
อันนั้น
มันจะเลี้ยงกบ
โอ้หายังให้กินเลย
มันสิแป้งเฮ็ดบ่เลี้ยงกบ
เลี้ยงอยู่บ่เนาะเนาะ สิ
เอาผ้าแยงมาไอ้มาอ้อม เอาผ้าแยงมาขันอ้อม
เพิ่นให้ข่อยไปซับเอาหน่อไม้ มีการจะเข้าไปขายนะบ่ะ
เอาหน่อไม้มันก็มีหน่อไม้กระตุงอยู่ เอามาต้มหน่อไม้บงหวาน
ลาซะแม่ โอ้ย ไปแล้ว
คลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย